สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ๊ตโอ๊ตพระเครื่องอีกแล้วนะครับ วันนี้มากันด้วยนะครับเหรียญ นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ที่เป็น นะครับรุ่นจปรนะครับบล็อกหนานี่หลังขีดนิยมสุดนะครับ แล้วก็จัดว่าเป็นรุ่นที่หายากและก็น่าสะสมนะครับ จริงๆแล้วนะครับ จากที่ท่านเจอกันก็จะเจอกันที่ขายกันเยอะๆก็จะเป็น บล็อกหนาบล็อกบางนะครับบล็อกบางนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกหนานะครับนี่บล็อกหนา นี่ บล็อกหนา นะครับ นี่นะครับบล็อกหนาหลังขีดที่นิยมก็จะเป็นผมส่องให้ดูนะครับ ก็จะมี ตัว องค์หลวงพ่อนะครับ ที่จะหนาขึ้นมานะครับ นี่ดูนะครับ หนาขึ้นมาประมาณนี้เลย นะครับ คือบล็อก บางกับบล็อกหนาถ้าเทียบกันคือห่างกันเยอะเลยนะครับ แยกกันได้ง่าย ๆนะครับ ผม นี่นะครับนี่ก็เป็นบล็อกหนานะครับ ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดนะครับคำว่าแดงนะครับเดี๋ยวดู โค้ดแบบนี้เลย นะครับ ด้านหลังก็จะมีขีดนะครับ นี่บล็อกหนาหลังขีดนิยมนะครับ เดี๋ยวดูนะ จะมีขีด นะครับ จะมีขีดล่างลงมาเลยนะครับ แตกลงมาเนี่ยนี่นะครับ จะมีขีดแตกลงมานี่ยาวเลยเดี๋ยวดู ผมจะส่องดูไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเห็นลางๆอยู่ นะครับ แตกคมชัดเลยนะครับ นี่แตกยาวมาถึงด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูเลยมันจะมีเส้นขีดนะครับ นี่นะครับ นี่ถ้าใครมีก็สามารถเรียนรู้ตามกันไปได้เลยนะครับ เรียนรู้จากเหรียญนี้ได้เลยนะครับ หรือลักษณะแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า นะครับ รุ่นจปรนะครับ ปี13บล็อกหนาหลังขีดนิยมสุดนะครับนิยมสุดเนี่ยเหรียญแท้เรียนดูไงนะครับ พี่เรียนรู้จากเหรียญนี้ได้เลยครับ ไม่ยากนะครับ หากใครมีก็ นะครับ หยิบขึ้นมาตามได้เลยนะครับส่องตามกันไปนะครับ แล้วก็หากใครมีสนใจจะปล่อยนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาได้นะครับ เหรียญนี้ผมรับเช่าจาก ตั้งแต่หลายๆพันบาทถึง 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ นะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ เหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ นี่มูลค่าอยู่ที่ความสวยของพระท่านนะครับ อันนี้ก็จัดว่าเป็นพระสวยเดิมนะครับ นี่รมดำเต็มๆแบบนี้นะครับ ก็ดูนะครับเหรียญแท้เป็นไงครับ ผม โยมเหรียญแท้นะครับนี่หน้าอุ้มใหญ่กว่านะครับ หน้าอุ้มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับจำลักษณะหน้าหลวงพ่อให้ดีเลยนะครับ นี่ต้องเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ ดูมีมิติ นะครับ สังกติจะมีเสี้ยนบางๆนะครับ ดูง่ายๆเลย สังกติจะมีเสี้ยนบางๆนะครับ นี่มีเสี้ยนนะครับ เป็นเสี้ยนบริเวณนี้เลย นะครับนี่เสี้ยนนะครับ บริเวณนี้จะมีขีดบางๆนะครับผ่ากลางสังกติเนี่ยนะครับขีดตรงแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูด้วยกล้องนะครับดูด้วยกล้องกันนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับนี่มีดูง่ายเลยนะครับจุดนี้นะครับแล้วก็คำว่าแดงนะครับจะเป็นแบบจะเป็นโค้ดตอกนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับดูดิตอก ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับด้านในก็จะมีไส้มีเสี้ยนนะครับ นี่มีไส้มีเสี้ยนนะครับอยู่ในโค้ดนะครับ ส่วนตัวตัดนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัดแล้วฉีกออกไปนะครับ ตัดแล้วฉีกออกไปนะครับดูนี่ครับตัดแล้วฉีกออกไปนะครับเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าเหรียญเก๊ก็เจอนะครับที่แต่งคล้ายๆกันนะครับทำให้มันคล้ายๆกันก็มีนะครับนี่ดูงี้น่าจะง่ายกว่านะครับที่สองไม่ค่อยเห็นนะ นี่เริ่มชัดแล้วดูนะครับผมให้ดูตัวตัดนะครับนี่ไล่มาเลยนะครับ นี่โฟกัสแล้ว เรียนรู้ตามกันไปเลยนะครับเรียนรู้ตามกันไปเลยนะครับ นี่นะครับตัดแล้วฉีกออกไปแบบนี้เลยนะครับ ตรงตามยุคปี13นะครับ ตรงตามยุคปี13นะครับ ด้านหลังนี่หูนะครับหูจะเป็นบั้งนะครับธรรมชาติพี่นะครับของเก๊มีนะเป็นบั้งแบบนี้แต่ว่ามันจะแต่งนะครับแต่งไม่เหมือนกันนะครับนี่หูของแท้จะต้องเป็นแบบนี้ครับสังเกตตรงปั๊มกดนะครับใต้หูเหรียญนะ ตรงปั๊มกดใต้หูเหรียญจะมีบั้งแบบนี้เลยนะครับนี่ จะเป็นบั้งแบบนี้แล้ว slope ลงไปเป็นธรรมชาตินะครับ slope ลงไปเป็นธรรมชาตินะครับนี่ดูดิ จะเป็นบั้งแบบนี้นะ slope ลงไปนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนะครับของแท้มีแต่ว่าของแท้เขาจะแต่งไม่เหมือนนะครับไม่มีทางเหมือนแน่นอนนะครับถ้าเราแยกกันให้ออกนะครับของเก๊มีนะครับ มีบ้างเหมือนกันนะครับที่ทำมามีตัวหนึ่งนะครับที่ทำเป็นบ้าง แต่ไม่เหมือนของแท้นะครับต้องแยกกันนะครับของแท้ของเก๊นะครับ ของเก๊จะไม่ธรรมชาตินะครับของแท้จะเป็นธรรมชาตินี่แบบนี้เลย ของแท้จะเป็นธรรมชาตินี่ slope ลงไปแบบนี้นะดูนะครับหูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาติเลย นะครับ แล้วก็มีเส้นนะครับนี่บล็อกหนาเส้นก็จะคมชัดนะครับนี่หลังขีดนะ นี่สำหรับบล็อกนี้นะครับหลังขีดจะมีเส้นนะครับนี่นิยมเลยตัดคู่กับเส้น นะครับบังคับตัดคู่กันมาอย่างนี้เลยนะครับทะลุลงมาถึงช่วงบริเวณนี้นะเดี๋ยวมาส่องด้วยกล้องดูว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับก็พอเห็นอยู่นะครับพี่นี่ใครเห็นก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับตัวหนังสือก็เป็นสันนะครับ นี่ดูนะครับตั้งนูนนะครับมีเสี้ยนนะครับ มีเสี้ยนนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊ม นะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มเลยดูแค่นี้จบนะครับ เนี่ยจุดตายผมบอกให้เลยนะครับนี่ที่ผม สอนไปในคลิปนี้นะครับ ถือว่า นะครับเป็นจุดตายนะครับ ที่สามารถไว้ดูนะครับ เหรียญที่ท่านมีได้เลยนะครับ ผมพิจารณากันได้นะครับ จากคลิปนี้แล้วก็เรียนรู้จากเหรียญนี้เลยนี่เป็นเหรียญดูง่ายนะครับ ก็นะเหมาะการเอามาสอนนะครับ หากใครมีก็อย่าลืมนะครับ ส่งมาขายผมได้นะครับ ส่งรูปมาประเมินได้นะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่อแดงหรือว่าเกจิท่านอื่นนะครับ ผมก็รับซื้อนะครับ ให้ราคายุติธรรมนะครับ หรือหากใครนะครับชอบนะครับในการทำคลิปของผม อยากจะให้ผมนั้นทำเกี่ยวกับรุ่นอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็ จะหามาให้นะครับ แล้วก็จะมาทำให้เป็นประโยชน์นะครับ แก่ทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ขอจากไปด้วยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับจปรปี13บล็อกหนาหลังขีดนิยมนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยครับ และกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ